สวัสดีครับ ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม กับคุณรัชพลเหล่าวานิชและผมในบุญพรวสินทร์กลับมาพบกันในวันพฤหัสอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโก้
วันนี้ก็ต้องขออนุญาตฮะต้องทำเทป
อ่า
เพราะว่ามีภารกิจติด
คุณโก้ก็ต้องไปบรรยายฮะ
ไม่ได้บรรยายเป็นผู้ดำเนินรายการ
อ๋อ เป็นผู้ดำเนินรายการอ๋อเรื่องนี้ว่ะ
สัมมนานะฮะ มามามาเกี่ยวกับทหารเขา New Normal New Normal
อ๋อเรื่อง New Normal โอเค
อืมอืมฮึ ก็เดินสายหน่อย เดินสายหน่อยเป็นภารกิจเพื่อชาติ
ได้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  อ่า นี่ช่วยเหลือสังคมไป
ครับผมอ่ะวันนี้เราก็เลยเอาเรื่องเบาๆมาคุยกันบ้างนะคุณพี่ในบุญ
อืม ครับ
เราพูดถึงในยามเศรษฐกิจตกสะเก็ดเนี่ยบางทีเราก็จะมีความรู้สึกว่า
อืม
เอ๊ะเราจะเก็บเงินเก็บทองยังไง
อ่า
เอ่อเราไม่ค่อยมีกำลังใจแล้วก็ทำยังไงหนอเราจะเก็บเงินได้
<chuckles> ครับ
ถ้าไปเก็บแบบตึงๆเราก็ไม่ไหว จะเก็บแบบชิวๆมันก็โอ้เมื่อไหร่มันจะมีเงิน
ฮะ
เราจะทำยังไงกันดีเพื่อให้มัน
มาสนุกกับการออมดีกว่าอืม
อืม คือเขาบอกบางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องทำให้มันสนุก
อ่า เป็นเรื่องสนุกนะ เป็นเรื่องที่ท้าทายตัวเรานิดหน่อย
อืม ครับก็
เป็นเรื่องที่เราเล่นกับตัวเรานิดหน่อย
อ่าก็ไปอ่านเจอในเพจเพจหนึ่งที่เขาก็มาแนะนำวิธีการออมแบบสนุกสนุกนะฮะ
นะครับ ครับ อ่า
อืม แล้วมันก็ดูแล้วมันก็โอเคบางบางกรณีมันอาจจะดูตัวเลขน้อยก็มันก็อาจจะเพิ่มได้นะฮะยกตัวอย่างเราไล่เรียงไปทีละวิธีการ
ครับ อ่า ครับ
วิธีการที่หนึ่งคือ
ก็เหมาะสำหรับคนมือใหม่เลย ใหม่มากๆนะ เดือนเดือนก็ไม่สูง ภาระค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับ เขาบอกให้เริ่มต้นเก็บวันที่หนึ่งเนี่ย สมมุติว่าเริ่มเริ่มต้นออมเนี่ย วันที่หนึ่งเราเริ่มที่สักสักสามสิบบาท เยอะที่สุดนะฮะ
อืม คือหลักคิดก็คือหนึ่งเดือนมีสามสิบวัน
อ่า
แต่ถ้าวันไหนเอ่อเดือนไหนมีสามสิบเอ็ดก็สามสิบเอ็ดเลย
อ่า
แล้วลดลง
ลดลงไปเรื่อยๆ ก็คือ
วันละบาท
อ่า เพราะว่าเขาถือว่าตอนต้นเดือนเนี่ยเป็นตอนช่วงที่เรามีเงินเดือนเยอะที่สุด
อืม
เรายังไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเข้ามา
อืม
เราเก็บออมวันแรกเนี่ยให้เยอะที่สุด แล้วก็ไล่ลดลงไปเรื่อยๆจนถึงเดือนวันสุดท้ายเนี่ย
ฮะอย่างเช่น พอเริ่มวันแรก
ก็จะน้อยที่สุด
เราออมสามสิบบาทวันที่สองก็เหลือยี่สิบเก้าบาทวันที่สามยี่สิบแปดบาทวันที่สี่ยี่สิบเจ็ดบาททำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจบเดือน
อ่า ใช่ อ่า อ่า วันที่สามสิบก็จะเหลือหนึ่งหมื่นบาท
พอจบ
เอ้ย เหลือหนึ่งบาทหนึ่งครับ
เหลือบาทเดียวอ่าเพราะนั้นเพราะฉะนั้นโดยวิธีการนี้เดือนหนึ่งเราจะเก็บเงินได้หกร้ อยยี่สิบเจ็ด บาท
ปีหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บาท
อ่าซึ่ง
อันนี้แค่บาทเดียวนะ
คือเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่ามันจะดูไม่มาก
อืม
แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
อ่า
ทีนี้คำแนะนำผมเนี่ย ถ้าเราบอกว่ามันดูโอ้ย
หน่อมแนม
หน่อมแนมเหลือเกิน ทำแค่นี้ไม่
อ่า
work หรอกปีนึงได้ เจ็ดพันห้าร้อย
อ๋อ
โธ่ เราก็เพิ่มหลักสิบสิ
คุณ อ่า เปลี่ยนจากบาทหนึ่งเป็นสิบบาท
ก็เราก็เริ่มจาก สามสิบ เนี่ย เราก็เริ่มวันแรกเป็น
อ้าว
สามร้อย
เอาเอา
วันที่สอง สองร้อยเก้าสิบ
เอาโหดๆหน่อย
วันที่สาม สองร้อยแปดสิบ ลดไปเรื่อยๆ จนวันสุดท้ายเราจะออม สิบ บาท
แต่ผมคิดอีกอย่างนะ
นี่ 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 นี่คำแนะนำนะอ่า
อ่าแต่ผมคิดอีกอย่างนะ ผมกลับคิดว่าปีแรกทำตามเนี้ย
อ
ทำตามนี้เลืย
ม อืม อืมอืม
นะฮะแล้วถ้าสมมุติว่ามันทำได้ ก็คือได้มาเจ็ดร้อย ไอ้ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บาทเนี่ย
อืม
มันจะเป็นขวัญถุง
อื
มันจะเป็นกำลังใจ
ม อืม
นะฮะ พอเดือนปีต่อไปปีที่สองเนี่ย เราเพิ่มวงเงิน อย่างที่คุณบอกนะฮะ
อืมอืม
ปีที่สามก็เพิ่มไปอีก ปีที่สี่ก็ค่อยเพิ่มไปอีก
อืม
ใช่ไหมฮะ ถ้าเราเริ่มต้นฝันว่า โอ้ย เราอยากจะทำแบบนี้ แต่ปรากฏว่า ไปมองที่ตัวเลข โอ้โห เจ็ดพัน กว่าบาทเอง นิดเดียวเอง
อืม
แล้วก็ไม่ได้ทำ หรือว่าทำก็ทำไม่ได้
อืม อืม
เริ่มต้นก่อนนะครับ ผมว่าสำคัญที่สุด
แต่แต่หลักคิดเขาอ่ะเขาไม่มีอะไรมากหรอก
อ่า
เขาบอกว่า เฮ้ย ไอตอนเงินเดือนออก
อ่า
มาตอนแรกเนี่ยเรามีกำลัง
กำลังเยอะสุดอ่า
เราก็ออมเยอะหน่อย
อ่า แล้ววันต่อไปก็อ่าลดลงไปเรื่อยๆอ่า
แล้วพอท้ายเดือนเนี่ยเดี๋ยวเราจะกินมาม่าแล้วท้ายเดือนเนี่ย เพราะฉะนั้นจะให้มาออมเยอะๆเราไม่มีปัญญาหรอก
อ่า ครับ
เพราะฉะนั้นท้ายเดือนให้มันน้อยหน่อย ก็กลับด้านอ่ะแทนที่จะเริ่มจากวันละบาท
อ่า ครับผม
แล้วไปชน สามสิบบาท เอาเราวันสุดท้ายก็กลายเป็น
อ่า อ่า
สามสิบบาท
แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆ
แล้วไปลดลงไปเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะ
สามสิบบาทนี่เป็นตัวเลขสมมุตินะฮะ คุณเพิ่มได้ลดได้
ครับ คุณอาจจะเป็น
ครับ
สามสิบคูณสอง
อ่า
สามสิบ เพิ่มสิบ อะไรก็ว่าไปอ่า
อ่าแต่ขอให้เริ่มทำก่อน สำคัญที่สุดนะครับ
อืม ข้อต่อมา
สูตรที่สอง
สูตรที่สอง
เจ็ดวันร้อยสี่สิบบาท
เจ็ดวัน เออ อันนี้ฟังแล้วงงๆ
อ่า คิดยังไง อ่า
เขาก็ใช้หลักทฤษฎีหนึ่งสัปดาห์
ครับผม อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน
ก็คือ
อืม
ก็มือใหม่หัดออมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะ
อืม
ก็เริ่มจากวันอาทิตย์เก็บ ห้า บาท
อ่า
วันจันทร์เก็บ สิบ บาท อังคารคือเพิ่ม ห้า บาท
อ่า ทีละห้าบาท
ทุกๆวันนะฮะ
ครับ
วันพุธ ยี่สิบ บาท พฤหัส ยี่สิบห้า บาท ศุกร์ สามสิบ บาท พอเสาร์ก็ สามสิบห้า บาท
อ่า
เพราะฉะนั้นในหนึ่งสัปดาห์เราจะมี หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
ครับ
ที่เป็นเงินออม
อ่า
พอขึ้นสัปดาห์ใหม่ก็เก็บแบบเดิม ทำงี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะ
อ่า
เดือนหนึ่งเนี่ยมันเราจะได้ตกเท่าไหร่อ่ะ
ห้าร้อยหกสิบบาท
อ่า
ถ้าเรามีสี่สัปดาห์นะ ห้าร้อยสี่สิบบาท
ครับ สิบสอง
ปี
เดือนก็คือ
หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ
หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบอืม
ครับ ก็ใกล้เคียงกับ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ บาท
อ่าฮะ
ในสูตรที่หนึ่ง
อ่าฮะ
นะฮะ
ซึ่งในบางสัปดาห์มันอาจจะมีห้าสัปดาห์
อ่าในบางเดือนอาจจะมีห้าสัปดาห์
อืม อืม อืมนะฮะ
นะฮะ ก็วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดูสั้นๆดี
อืม
คือนับเป็นอาทิตย์
อืม
นะฮะ แทนที่จะนับเป็นเดือน
มันก็มันก็เป็นเฮือกๆไงเฮือกๆเฮือกๆอืม
อ่า อันนี้ชอบ ชอบแบบไหนก็ใช้เอาดูนะครับ
อืม นะฮะ อันนี้ก็เหมาะกับคนที่คนที่ชอบบริหารเป็นรายสัปดาห์
แบบ ครับผม
อ่า
อันนี้เด็กๆนี่น่าจะเล่นได้
อืมอืม
ที่ได้ค่าขนมจากคุณพ่อคุณแม่มาเป็นรายสัปดาห์เป็นรายอาทิตย์นะฮะอันนี้ก็เล่นได้
อืม อืม
สบายๆหัดไว้ก่อนหัดออมไว้ก่อนตั้งแต่เด็กๆพอจบเรียนหนังสือจบมาทำงานก็จะได้
ครับ ครับ
มีความเคยชิน
อืม
ครับ
วิธีที่สามอันนี้เริ่มโหดขึ้น
ครับ
นะฮะ ก็คือ สิบสอง เดือน สี่หมื่นห้าพัน เห็นตัวเลขแล้วชักน่าสนใจ
อืม อ่า
วิธีการเขาบอกว่ามันต้อง challenge ตัวเองนิดหน่อย ต้องท้าทายตัวเองนิดหน่อย
ครับ
ก็คือออมเงินทุกเดือนเพิ่มขึ้นนะฮะ คือติ้งต่างว่ามกราเราเราเริ่มที่ หนึ่งพัน บาทก่อน
อ่า
เราเพิ่มทีละ ห้าร้อย
อืม
เดือนที่หนึ่ง หนึ่งพัน บาท เดือนที่สอง พันห้าร้อย บาท
ครับ
เดือนที่สาม สองพัน บาท อ่า แล้วก็เดือนที่สี่ สองพันห้าร้อย อย่างเงี้ย เก็บอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
อ่า
จนถึงธันวา หรือเดือนที่สิบสอง
อืม
ก็จะประมาณ หกพันห้าร้อย บาท
ครับ
ซึ่งถ้าทำแบบนี้ หนึ่ง ปีจะได้ สี่หมื่นห้าพัน
อืม
อืม
อันนี้อันนี้
นะ
โหดโหดเล็กน้อยหรือตึงๆเล็กน้อย
อืม
นะฮะเหมาะสำหรับคนที่ชอบ ชอบความโหดร้าย
คือมันจะไปหนักเอาเดือนสุดท้าย
ใช่
คือเดือนธันวา
เพราะเดือนสุดเดือนสุดเดือนที่สิบสองเนี่ยคุณจะต้องมีเงินเก็บอยู่ประมาณ
หรือเดือนสิบสอง ฮะ
หกพันห้าร้อย บาท
อืม ติ้งต่างว่าเรามีเงินเดือน สองหมื่น เงี้ย เดือนสุดท้ายเนี่ยเราต้องเก็บ
อืม
หกพันห้าร้อย
อืม
มันก็อาจจะดูหนักไง
อ่า
อ่า แต่เดือนแรกมันจิ๋วเดียว
แต่เป้าหมายคือ หนึ่งปีสี่หมื่นห้าพัน
อืม
ถ้าสองปีเก้าหมื่นนะครับเกือบแสนแล้วครับเกือบแสนแล้วครับ
อืม ครับผม
อืม
แล้วก็ติ้งต่างว่าถ้าปีถัดไปเงินเดือนขึ้น เราก็อาจจะเอาตัวเลขเริ่มต้น
อ่า อ่า
มากขึ้น
อ่าอาจจะ
จาก พันห้าร้อย เราอาจจะสตาร์ทใหม่เลยเป็น สองพัน
อืม
แล้วเราก็เพิ่ม ห้าร้อย ต่อไปเหมือนเดิม
ได้
จนถึงธันวามันก็จะจบที่ เจ็ดพัน
อืม
ถ้าทำแบบนี้จะได้ ห้าหมื่นหนึ่ง
อืมอืม
อืม เพราะนั้นปีที่หนึ่งสมมติว่าได้ สี่หมื่นห้าพันจาก
ครับ
จากสูตรพันแล้วเพิ่ม ห้าร้อย
อ่า
พอปีที่สอง พันห้าร้อยแล้วเพิ่ม ห้าร้อย สองปีมี เก้าหมื่นหกพัน ครับ
แสนหนึ่งแล้ว
อื
แสนหนึ่งแล้ว
มอันนี้ก็ดูเดือดเลือดพล่านดีเหมือนกัน
นะฮะ อ่าสะใจเลยสำหรับพวกซาดิสหน่อยๆ
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
สูตรที่สามไอ้สูตรที่สี่ครับ
อืม
สูตรที่สี่นี่เขาบอกว่าหกเดือนหนึ่งหมื่นสามร้อย
หก เดือน หนึ่งหมื่นสามร้อยอืม
อ่า อันนี้ก็
ทำไงอ่ะ
เขาบอกว่าให้เริ่มต้นคล้ายๆกับสูตรที่สามก็คือมกราคมเนี่ยเก็บพันหนึ่งกุมภานี่เก็บสองพันเลย
อืม
พอเดือนมีนาเนี่ยเก็บให้ได้เท่ากับ หรือมากกว่าเดือนมกราก็คือหมายถึงสลับไปนะอย่างมกรานี่เราเก็บไว้พันหนึ่งใช่ไหมฮะพอถึงมีนาเนี่ยเราต้องเก็บไม่ต้องมากกว่าหนึ่งพันอ่ะเพราะมกราเราเริ่มไว้ที่พันหนึ่ง
อืม
อ่ากลุ่มมีนานี่ก็ต้องเป็นประมาณสมมุติว่าเก็บสักพันสอง
อืม
พอถึงเดือนเมษานี่สนุกกว่าเพราะคุณต้องเก็บให้มากกว่าหรือเท่ากับเดือนกุมภา
อื
สลับเป็นฟันปลาแบบนี้ครับ
มอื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 ม
นะฮะแต่อันนี้ระยะเวลาก็สั้นหน่อยคือประมาณสักหกเดือนหกเดือนถ้าทำตามนี้ตัวเลขของคุณจะได้ประมาณ
อืม
หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท
อืม
นะฮะปีนึงก็ตกประมาณสัก สองหมื่น กว่าบาท
อืมแต่อันนี้ก็จะปวดหัวเล็กๆงงงงงๆหน่อย
อืม อ่าเพราะว่ามันอ่าว่าเดือนที่หนึ่งใส่เท่านี้เดือนที่สองใส่เท่านี้เดือนที่สามต้องใส่ให้มากกว่าหรือเท่ากับเดือนที่หนึ่งพอเดือนที่สี่ก็ต้องใส่ให้มากกว่าหรือเท่ากับเดือนที่สอง สลับกันไปอย่างนี้คี่คู่คี่คู่
แล้วพอเดือนที่ห้าต้องมากกว่าเดือนที่
ก็เดือนเดือนที่เดือนเดือนที่สาม
สาม เช่นสมมุติว่าถ้าให้ใส่ใส่พันสาม
อ่า
พอเดือนที่ห้าก็ต้องใส่พันหกอะไรเงี้ยอื
อ่าใช่
ม
มากกว่าหรือเท่ากับ
อืมอืม
สูตรนี้อาจจะคิดยากหน่อยแต่ว่ามันมัน
อ๋อ
challenge ดีอ่ะสำหรับคนที่ชอบการคำนวณด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ฝึกความจำไปด้วย
ครับ ส่วนวิธีการที่เท่าไหร่เนี่ย
วิธีการที่ห้า
เริ่มงงแล้วห้าก็เพิ่มวันละบาทอันนี้เคยเคยเอามานำเสนอไปแล้วนะก็คือวันที่หนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันอ่ะวันที่หนึ่งที่เราเริ่มต้นหนึ่งบาทวันที่สองสองบาทสามบาทไล่ไปเรื่อย
อ่า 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 อ่า
พอวันที่
สามร้อยหกอ่า
สี่เอ้ยวันที่สามร้อยหกสิบห้าก็สามร้อยหกสิบห้าบาท
อ่าอันนี้คือวิธีอันนี้ไม่ต้องใช้ความจำมากใช้ความเคยชินวันนี้วันที่หนึ่งก็เก็บหนึ่งบาทวันที่สองก็เก็บสองบาท
อืม
นะฮะ
วิธีนี้เนี่ยจะจบได้ที่หกหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อืม
อืมนะ
สวยไหมสองปีก็ แสนสองแล้ว
แสนกว่าแล้ว
แสนสองแล้วเยอะกว่าเยอะกว่าสูตรต้น
อืม แต่วิธีเนี้ยมัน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 โหดตรงวันที่
ๆวันเดือนสุดท้ายเดือนสุดท้ายวันสุดท้าย
วันวันสิ้นปีอ่ะ วันสิ้นปีอ่ะ
ใช่เพราะปกติเดือนช่วงเวลานั้นเราจะน่าจะใช้เงินเยอะกว่าเพื่อน
แล้วมันจะเป็นเดือนที่สาหัสมากเพราะตัวเลขแต่ละวันมันจะมาก
อ่า ใช่
ใช่ไหมมันก็คือมันจะตกประมาณสองร้อยกว่าบาทเข้าไปแล้วอ่ะ
อืมอืม
เพราะว่าสามสิบวันก็คือสามร้อยกว่าบาทด้วยซ้ำมันต้องมันต้องเริ่มเก็บวันละสามร้อยกว่าบาทอ่ะสามร้อย
อ่าหรือหรือ อ่าหรือจะกลับกลับหลังได้ไหมคุณ
กลับหลังไม่มีความหมายเนี่ย
วันวันที่หนึ่งมกราสองร้อยหกสิบห้าบาทวันที่สองมกราสามร้อยหกสิบสี่บาท
ก็ก็ทำได้แต่ หมายความว่ามันก็จะหนักเดือนแรก
อ่า
ที่ยังฟิตอยู่
อ่าช่วงนั้นอาจจะมีเพิ่งเริ่มต้นชีวิต
อืม
มกรานะอ่ะลองกลับกันดู
ได้ได้โบนัสติ้งต่างอืม
อ่า อาจจะกลับกันเพราะฉะนั้นเดือนสุดท้ายของปีวันสุดท้ายของปีเดือนสุดท้ายก็น้อยหน่อย
อืม
นะฮะ อันนี้ลองดูนะฮะกลับดูได้
อืมอืม
นะฮะ
ก็จะจบที่ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท
ครับ
โดยวิธีการนี้นะฮะ
ชอบไหมคุณชอบไหม
ผมเคยลองแล้วไม่ไหว
มันตายตอนกลางทาง
มันคือผมไปใช้หลักสิบแล้วมันโอ้โห
อืม อ๋อคุณไม่ได้เริ่มต้นที่บาทเนี่ยคุณเริ่มต้นที่สิบบาทเลย
อืมอืม
นี่ไงพวกคิดการใหญ่คิดการใหญ่
อืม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 
อันนี้ถ้าคุณไม่คิดการใหญ่ก่อนนะคุณค่อยๆเริ่มนะมันจะทำให้ร่างกายเราเคยชิน
ครับ
ทำให้พฤติกรรมเราเคยชินพอมันเคยชินแล้วมันทำได้ไงคุณมันก็เหมือนกับตอนที่คุณต้องไปวิ่งออกกำลังกายอ่ะ ถ้าคุณครั้งแรกเนี่ยคุณวิ่งวิ่งยาวหรือวิ่งหนักเลยเนี่ย
อืม
กล้ามเนื้อมันล้านะ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าคุณลองค่อยๆเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆเริ่มต้นจากระยะสั้นๆเนี่ย มันเป็นไปได้นะ
อืม
นะฮะมันเป็นไปได้
วิธีที่หก
ครับ
อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลย ออมไปเหอะวันละสามสิบบาท
อ่า
ก็คือพอตกเย็นก็หยอดกระปุกสามสิบบาทสามสิบบาทสามสิบบาท
สามสิบบาทอันนี้ อันนี้เหมาะกับคนที่เป็นลูกจ้างรายวัน
ก็คือจะได้เดือนละเก้าร้อย
อ่าถ้าเป็นลูกจ้างรายวัน
เดือนละเดือนละเก้าร้อยก็ตกจะได้ประมาณหมื่นกว่าบาท
อ่า
หมื่นกับแปดร้อยบาท
อ่า
นะ แล้วก็ถ้าบอกเก้าร้อยเป็นตัวเลขไม่สวยก็เติมเข้าไป
อืม
เช่นพอวันสุดท้ายตอนสิ้นเดือนก็ใส่ไปอีกร้อยหนึ่ง
อืม
พอใส่อีกร้อยหนึ่งมันก็จะเท่ากับ เอ่อ พันบาทต่อเดือนก็ได้หมื่นสอง
อืม อืม
จบที่หมื่นสองอืม
อ่า
วิธีการเนี้ยคล้ายๆกับที่ผมเคยแนะนำ ผม แต่อันนั้นผมใช้กลยุทธ์ห้าสิบบาท
อืม
ก็คือเห็นแบงค์ห้าสิบไม่ได้ ต้องหยอดกระปุกไว้
<laughs>
แต่ แต่อันนั้นน่ะ
แต่นั้นมันไม่มันไม่สม่ำเสมอ
เราไม่รู้ เราไม่รู้ตัวเลขว่า end up ที่เท่าไหร่
ใช่มันไม่สม่ำเสมอ ครับ
เพราะว่าบางวันเราอาจจะได้แบงค์ห้าสิบ สี่ใบ
อืม
บางวันเราอาจไม่ได้เลย
ครับ
บางวันเราได้ใบหนึ่งสองใบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม แต่อันนั้นมันก็คือ เขาบอกอย่าให้เห็นนะแบงค์ห้าสิบเนี่ย จะจับหยอดกระปุกซะให้หมดอ่า
อืม <laughs> ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นแบงค์พัน
ไม่ ไม่มีอ่ะ มันไม่ค่อยเห็น
นานๆทีเลยครับนี่
มันไม่ค่อยเห็นฮะ อืม แบงค์ห้าสิบมันเห็นบ่อย
<laughs> ครับ
อืม
หรือแบงค์ยี่สิบ
แบงค์ยี่สิบบ่อยเกินไปอ่ะ อ่า
อ๋อแบงค์ห้าสิบอยู่ตรงกลาง
มันถ้าคุณบอกว่าเก็บทุกแบงค์ยี่สิบเนี่ยคุณแย่เลย เพราะว่าคุณคุณจะไม่เหลือใช้
<laughs> ไม่มีเหลือใช้
แต่ถ้าแบงค์ห้าสิบนี่มันโอเคกลางๆกลางๆ
<laughs> อ่า อ่า
ใช่ไหม อืม
ครับแต่อันนี้เขามีแถมท้ายด้วยใช่ไหม
ก็อันนี้เป็นวิธีการที่ได้ผลที่สุด
ครับ
ในการกระบวนการเก็บเงินที่เราก็ใช้มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนั่นแหละ ก็คือเศษเงิน
อืม อืม
เศษเงินเนี่ยก็กลับบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้ใช้เงิน ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ แต่พอว่า พอกลับบ้านปุ๊บเศษสตางค์ทั้งหลายหยอดกระปุก
อืมแต่มันก็มีข้อเสีย
คือ
ไม่รู้จำนวน
ก็ไม่รู้จำนวนถูกต้อง
อ่ามันวางเป้าหมายไม่ได้แต่ถ้าวิธีหกวิธีแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเราสามารถวางเป้าหมายได้ว่าเราเลือกจะใช้เป้าหมายไหนแล้วมันสามารถทำทำได้
อืม
มันคำนวณได้ว่าโอเคปีที่หนึ่งเป็นอย่างนี้ปีที่สองเป็นอย่างนี้ปีที่สามเป็นอย่างนี้
อืม ถูก ถูก
ซึ่งมันก็จะไปเหมาะกับการบริหารเงิน
อืม
ถูกไหมครับเพราะคุณคุณต้องการรู้เป้าหมายพอคุณมีเป้าหมายแล้วคุณมีวิธี มันก็สามารถสร้างเงินออมให้กลายเป็นเงิน
เศษ เศษเงินเนี่ยมัน มันเหมาะที่เอา เอาไป ใช้เป็นเงินสำรองฉุกเฉินของฉุกเฉิน เข้าใจป่ะ
<laughs> ฉุกเฉินของฉุกเฉินแปลว่า
คือในกิจกรรมทางการเงินในบางดังหลายๆกรณีเนี่ย
ครับ
เรามักจะมีเหตุฉุกเฉินที่จะต้องใช้เงินแบบ เล็กๆอ่ะ
อ่า
เอ่อ เช่น บังเอิญบังเอิญสั่งอาหารไปแล้วไม่มีเศษสตางค์
อืม ไม่มีแบงค์ย่อย
ไม่มีแบงค์ย่อยก็เราก็ไปควักไอ้ตรงนี้มา
อืม
อ่า
อ๋อ
หรือบางที เฮ้ย กำลังจะออกจากบ้านมีแต่แบงค์ใหญ่เว้ยเดี๋ยวต้องขึ้นทางด่วน
อืม อืม
เราก็ไปควักตรงนี้มา
เหรออืม
มันเหมาะเป็นแหล่งสำรองฉุกเฉินของฉุกเฉิน ซึ่งผมนี่ผมวิธีการของผมนะอันนี้เรื่องจริงผมเลยนะ
อันนี้วิธีของคุณ
ผมแบ่งผมแบ่งเป็นสามโถ
อืม
นะโถโถที่หนึ่งคือพวกเหรียญบาท เหรียญเล็กๆอ่ะเหรียญเล็กๆเหรียญเอ่อเหรียญบาท
อ่า อ่าเหรียญบาท เหรียญห้าสิบ
เหรียญห้าสิบเหรียญสองบาทอะไรเนี่ยจะอยู่โถหนึ่ง
อืม อ่าเหรียญสองบาทอ่า
และอีกโถจะเป็นเหรียญห้าบาท
อ๋อ
และอีกโถจะเป็นเหรียญสิบบาท
ครับ
ตอนนี้เต็มหมดทุกโถ
โอ้
แล้วก็จะโดนจิกเป็นระยะระยะ เพราะว่าเจอลูกฉุกเฉินของฉุกเฉิน
จาก อ่า
จากคุณลูก
ไม่ใช่ของคุณ
ไม่หัว นานๆผมจะใช้ที
เออ
แต่ปกติผมจะวางไว้วางไว้วางไว้ก็จะมีสามโหล
อ๋อ อืม อันนี้ไม่ใช่เงินบนตู้เย็นใช่ไหม
ไม่ใช่เงินตู้เย็นอืม
อืม อันนี้คือตั้งใจ
อ่า
ตั้งใจเก็บ
เราให้เป็นฉุกเฉินของฉุกเฉินเนี่ยอ่า
อืม อืม
นะฮะ
อันนี้ก็น่าสนใจ
ส่วนอีกวิธีคล้ายๆกันเนี่ยคือเรื่องของเศษเงินเนี่ย
ครับ
คือเขาบอกว่าเราเนี่ยมนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาได้เงินเดือนเนี่ยเวลาเราไปดูสลิปเงินเดือนแล้วเดี๋ยวนี้มันเข้า
อ่า
mobile banking เราเนี่ย
ครับ
มันมีเศษ
อ่า เพราะว่ามันต้องมี
มันไม่พอดีหรอกเพราะมันโดนหัก
มันต้องมีภาษี
อ่ามันโดนหักภาษีหักประกันสังคม
ใช่ไหมหักภาษีหน้าที่จ่าย หักประกันสังคมอืม
อะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นสมมุติเราเงินเดือน
ครับ
สองหมื่น แต่รับจริงเราก็จะมีเศษเศษเช่นเราอาจจะรับหมื่นแปดพัน
อืม อ่ามีหมื่นกว่า หมื่นเก้าอะไรเงี้ยว่าไปอ่า
สองร้อยห้าสิบสมมุติหักนู่นหักนี่แล้วนะ
อ่า
ไอ้ตัวเลขสามหลักท้ายนั่นแหละ
อ่า
เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้แหละ
ให้เป็นตัวเลขเงินเก็บ
ให้มันเป็นเงินเก็บซะ
อืม
แล้วก็ทุกเดือนมันก็จะเก็บเท่านี้เท่านี้ไปเรื่อยๆ
อ่าอ่า อย่างนี้ก็ยังดี เพราะว่ามันสามารถกำหนดเป้าหมายได้ว่า
อืม
ถึงสิ้นปีแล้วเนี่ย คุณจะมีเงินอยู่เท่าไหร่
อืม
แล้วคุณค่อยมาคิดว่าไอ้เงินก้อนเนี้ย คุณจะเก็บไว้เป็นเงินฉุกเฉินของตัวเอง
อืมอืม
หรือจะเอาไปขยายต่อที่ไหน ขยาย
แต่วิธีการเนี่ยอย่าไปทิ้งไว้ในบัญชีเพราะอะไรไหมเพราะว่าเวลาคุณทิ้งในบัญชีคุณจะไม่รู้หรอกว่าตกลงแล้วมันเท่าไหร่วะ
อืม ต้องแยกบัญชี
ไม่ถอนออกมา
อืม
ถอนไอ้เศษก้อนนั้นออกมา
แล้วไปทำไง
ไปหยอดกระปุกเลย
อ๋อ
พอถึงสิ้นเดือนสลิปมาบอกอ๋อสมมตินะสองหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบ
อ่า
คุณก็ถอนแปดร้อยหกสิบมา
แล้วไปใส่กระปุก
แล้วไปใส่กระปุกไว้
อ๋อ
ล็อกมันไปเลย
อ่ะ อันนี้วิธีของคุณ
อ่าเพราะเพราะถ้าเราไปทิ้งในบัญชีมันปวดหัว
วิธีของผม ผมใช้วิธีเปิดบัญชีอีกบัญชีหนึ่ง แล้วผมโอนได้
ก็
ผมโอนเงินจากเงินเดือนนี้แล้วก็ไปเข้าบัญชีนั้น
ก็ถ้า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 ทำงั้นก็ได้อ่าถ้าทำงั้นก็ได้
ไอ้บัญชีนี้ก็จะเป็นเงินบัญชีเงินเก็บ ก็ไม่ได้ใช้เลย
อ่า อ่า
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นบัญชีที่สองเนี่ย
อ่า
ไม่ควรจะมี เอ ที เอ็ม
อืมก็ด้วยความด้วยความกลัวไงผมผมว่าด้วยความกลัวในมุมผมก็คืออุ้ยต้องมาตั้งทำ
ในความคิดผมนะคือไม่ควรจะมีเอ ที เอ็มอ่า
mobile banking โยกอีกบัญชีเปิดอีกบัญชีวุ่นวายก็ถอนมันนั่นแหละแล้วก็ไปหยอดกระปุก
อ่า อืม ก็แล้วแต่วิธีสุดท้ายนี่แล้วแต่
อืม
แต่ว่าไอ้วิธีแบบเนี้ยมันทำให้คุณมีเงินเก็บแน่ๆ
อืม
แล้วที่มันยากที่สุดนะคุณโก้ มันยากตอนสามเดือนแรกนะ ความคิดผม
อืม
สามเดือนแรกเนี่ยยากที่สุดเลย เพราะว่าเดือนที่หนึ่งเนี่ยคุณอาจจะทำได้ พอเดือนที่สองเนี่ยคุณมีนู่นมีนี่มีเหตุผลอะไรสารพัดหรือจะเรียกว่าเป็นข้ออ้างสารพัดก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ครับ
แล้วมันทำให้คุณไม่อยากทำต่อ รู้สึกว่าเก็บไว้ก่อนก็ได้
อืม
เดี๋ยวเดือนหน้าค่อยทบ เอาเข้าจริงๆคุณไม่สำเร็จ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเดินไปได้ประมาณสัก สามสี่ เดือนแรกแล้วก็จบ
คือวิธีการที่เราคุยมาทั้งหมดเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะไปจบที่สองวิธี
คือ
เศษเงินที่ผมว่า
อืม
กับแบงค์ห้าสิบ
อืม
ไอ้ ไอ้ห้าหกข้อที่พูดถึงเนี่ย บางทีพอถึงเวลาในทางปฏิบัติแล้ว เนื่องจากมันเป็น day to day ไง
อ่า
มันเป็นดูที่ดู day to day routine ที่จะต้องทำ
อืม
ทีเนี้ยบางคนมันจะละเลย หรือมันลืม
อืม อืม
คือข้ออ้างในใจอ่ะ กูหาทางลืมๆอ่ะ
<chuckles> ข้ออ้างดีกว่า <chuckles> แต่ผมคิดว่าถ้าเราเริ่มต้นกับเด็ก
เออ อืม
เริ่มต้นกับเด็กนะฮะไม่ว่าจะเป็นเด็กชั้นไหนก็แล้วแต่เนี่ยหัดหัดเลย
อืม อืม
นะฮะซึ่งหลายหลายโรงเรียนที่ผมเคยเห็นเนี่ยหลายโรงเรียนเขาทำนะแล้วเด็กติดเป็นนิสัยนะ
ครับ
แล้วพอพออายุมากขึ้นคือเรียนหนังสือชั้นสูงขึ้นเนี่ยเขาก็จะได้ค่าขนมจากผู้ปกครองเนี่ยมากขึ้น
อืม
พอมากขึ้นทำแบบนี้มันจะติดความเคยชิน
อืม
พอแล้วมันก็จะเกิดนิสัยประหยัดโดยไม่รู้ตัว
อืม
เพราะยังมีความรู้สึกว่าเออมีเงินมีเงิน
ครับ
เออพูดไปเดี๋ยวจะหาว่าโม้หลานสาวผมอะ
ฮะ
ตอนเนี้ยพอจบมัธยมหกเนี่ยนะฮะแกมีเงินอยู่เป็นหมื่นนะด้วยวิธีเนี้ย
อืม อืม
นะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอ่อเก็บเงินต่อเพราะว่ามันกลายเป็นนิสัยแกไปแล้วเนี่ยพอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยแกก็เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
อืมอืม อืม
แกมีเป้าหมายของแกครับ
อืม
เคยแกไปจะไปเกาหลี
อ่า จะไปดูคอนเสิร์ต
<chuckles> จะไปดูคอนเสิร์ตที่เกาหลี แล้วแกก็เก็บอย่างนี้ฮะแกมั่นแกตั้งเป้าไว้ว่าปีที่สามของมหาวิทยาลัยเนี่ยแกจะได้ไปเที่ยวเกาหลีโดยที่ไม่ต้องใช้สตางค์ของคุณพ่อคุณแม่เลย
อืม
อืมซึ่งใช้วิธีนี้ฮะเอาเงินในกระเป๋าของตัวเองเนี่ยฮะที่ออกมาเนี่ยค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมไป
อืม ครับ อืม
นะฮะแต่สิ่งที่มันเหนือกว่าตรงนั้นเนี่ยคือผมคิดว่านิสัยการออมเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่มาสอนตอนโตเนี่ยสอนยากมาก
อืม ครับ
นะฮะบอกยากมากเลยนิสัยการออมเนี่ย
ซึ่งเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยผมมีอีกวิธีหนึ่ง
ครับ
อันนี้มาจากปรมาจารย์ด้าน
การออม
การเงินเลย
อ๋อ
เดฟแรมซี่เนี่ย
อืม
เขาใช้กลยุทธ์ Five Movement
แปลว่า
เดี๋ยวค่อยบอก
อ๋อ
Five Movement
ครับ
ซึ่งถ้าทำได้การันตีไม่ต้องรอ หกสิบ เกษียณ
อืมเริ่มต้นได้เลย
คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินด้วยระยะเวลาอันแสนสั้น
อืม
อืม
อันนี้เหมาะสำหรับคนหนุ่มคนสาวอีกแล้วเหมือนกัน
เหมาะมากสำหรับคนหนุ่มคนสาวแต่เชื่อว่าจะทำได้ประมาณ
อืม สิบเปอร์เซ็นต์ <chuckles> สิบเปอร์เซ็นต์ <laughs>
ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แต่ลองฟังดู
ครับ
ถ้าใครทำได้คุณถึงก่อน
เอาเรียกว่าจุดประกายแล้วกันเป็นการจุดประกายคน
อืม ครับ
นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวกลับมาฮะ
พักสักครู่ครับสวัสดีครับปฏิบัติการพลิกชีวิต